ผมไม่สองล้าน เจ็ดไร่ผมก็จะขายราคาเดียวกันเลยคือไร่ละล้านหก นะฮะมันติดถนนใหญ่เสร็จสอบถามได้นะผมจะโพสต์เบอร์พี่สาวนะครับพี่กิ่งนะฮะพี่สาวก็จะดูคือ service ทุกท่านที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอยากได้โฉนดอยากได้เงี้ยโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะฮะอันนี้ผมขายนี่คือ บ่แม่นว่าผม <laughs> บ่แม่นว่าผมบ่มีเงินดิคือผมขายเพราะว่าอยากให้คนมาพัฒนาช่วยกันนะสังคมมันก็สิได้เติบโตขึ้นเร็วๆเพราะถ้าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเอาโรงแรมผมก็ทำแล้วที่มันก็ยังมีอีกหลายแปลง นะครับก็เลยสิขาย สวัสดีค่ะยายสังยายสมบัติรับชมจากศรีสะเกษสวัสดีครับคุณยายสมบัติ สวัสดีครับพี่สาคูไส้หมูกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับใครสนใจแชมพูยาสีฟันแล้วก็ครีมอาบน้ำทรีทเมนต์นะฮะสูตรเคราตินได้เลย นะครับมันมีสินค้าหลายอย่างนะที่ทุกคนทุกคน ยอมรับบอสเอาทุกอย่างแล้วก็มีตึกที่ขอนแก่นด้วยนะครับมีตึกที่ขอนแก่นอยู่ที่โซนโนนม่วงนั่นแหละมีเหลือตอนนี้เหลืออยู่สามยูนิตอีกยูนิตหนึ่งก็จอง ปานนันบนว่าบ่มีเวียกพะนะเออบ่มีเวียกอีหลีแต่ว่ามื้อนี้ก็ ลบหน้าลบหลังอยู่ พี่บอยหัวหน้าวงใจเกินร้อยกำลังขึ้นเวทีงานวันเกิดอุ๋งอิงอ๋อวันนี้ส่งตัวแทนไปนะครับเพราะว่า ของงานหนังคายอ้อเนี่ยผมจะไปร่วมวันที่สิบห้าที่เดอะมอลล์บางกะปิ นะครับอ่าสิไปตั้งใจไปวันนั้นนะครับวันนี้ก็เลยทั้งผมมีประชุมกับโรงพยาบาลนะพอผมกำลังเป็นสีเหตุอ่าขอขอ ขอแรงช่วยงานการกุศลนะครับแต่แต่วันนี้ก็เป็น meeting สวัสดีครับบอสโนตมาไล่ขายของซอยนี่นี่ กำลังฝากบอสโนตเพิ่นซอยขายอยู่ นะครับ บอกให้เพิ่นฟังแล้วล่ะพึ่งรายงาน เรื่องเรื่องเรื่องตึกแล้วก็เรื่องที่ดินเพราะว่าผมจะขายออกบางส่วนอันนี้ขายไม่ใช่ <laughs> ขายโมเมนต์โมมีเงินดิคือผมคิดว่าผมจะพัฒนาคือเราทำโรงแรมทำเฮ็ดอย่างหลายๆอย่างแล้วเนาะแล้วก็มันก็มีที่แปลงใหญ่ที่ผมคิดว่าอยากพัฒนาตรงนั้นนะฮะหาคนไปช่วยพัฒนาบ้านเราสารคามมันมันก็บูมอยู่นะนิสิตก็เยอะนะครับชุมชนมันก็ขยายโตต่างๆเพราะว่าพอนิสิตเยอะคนเข้าไปอยู่เยอะเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนของทุกๆระบบอ่ะมันต้องเพิ่มมันต้องขยายตัวเป็นทอดๆเป็นร่างแห นะครับ ก็เลยอยากให้คนไปซอยกันพัฒนาซอยกัน เมาแล้วโอ้ยนี่ บอด เมื่อนี้ผมเพิ่งไปหลังจากที่ไปประชุมกับพี่บอสโน้ตนะฮะก็จะมีโปรเจกต์กับร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดขอนแก่นหารายได้เพื่อที่จะมา support คนผู้ป่วยนะครับเพื่อเพื่อที่จะมาแต่ว่าก็เป็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประเด็นเนาะเป็นการไกด์ก็ได้เป็นการ meeting แบบประชุมครั้งแรก meeting ครั้งที่หนึ่งนะฮะอาจจะมีคอนเสิร์ตแต่ก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้แฟนคลับได้ได้ได้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะอันนี้ก็พี่พี่บอสโน้ตนะครับเพิ่นเพิ่นพาผมไปประชุมรวมกับคณะโรงพยาบาลมือนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะนะฮะทุกคนทำบุญเนี่ยบางทีถ้าเราสามารถทำได้นะเขาบ่ต้องไปคิดหลายดอกครับเราก็ทำตามแรงที่เรามีคนละห้าบาทสิบบาทแต่ด้วยจำนวนเยอะนะฮะถ้ามีใจต่อกันมีมีความศรัทธาอยากร่วมบุญเนี่ยคือผมก็ยังเชื่อเสมอว่า